สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ ผมอยู่ในที่พักแล้วครับ ก็อาหารมาแล้วครับ ที่เราสั่งก็คือสามอย่างคือ ต้มไก่ครับ ต้มไก่นะครับ กับผัดผักบุ้งไอ้ผักแมว ผักแมวน้ำมันหอย ปลาราดพริกนะครับ ปลาราดพริกนะครับ ฮะแล้วข้าวเปล่าสองจานนะฮะสองจานแล้วก็ สิ่งมึนเมาเราไม่วันนี้ไม่ทานครับ ไม่เขาไม่ทานครับ วันนี้ไม่ทานกันนะเรากินน้ำดื่มนะน้ำดื่ม นะ บรรยากาศสบายๆอย่างนี้ นั่งทานข้าวให้อร่อยนะครับแล้วผมลองชิมดูนะครับว่า ผักแมวรสชาติที่นี่จะเป็นเช่นไรนะครับอ่าโอเคแล้วผมชิมดูนะ นี่คือผักแมว ถ้าแถวบ้านผมจะผัดกับหมูสับนะฮะ จะอร่อย แต่ว่าเขาที่นี่เขาผัดแฉะไปหน่อยผมมองนะครับผัดแฉะผัดแฉะไป เนี่ยอร่อยใช้ได้ฮะกลมกล่อม โอเคผักแมวมันสดดี อันนี้ปลาราดพริก ปลาราดพริก เป็นปลานิลครับ นะครับผม ชิมดูครับอืม อืม อันนี้เปรี้ยวไปหน่อยหนึ่ง ยังไม่ผ่านเปรี้ยวเค็มไป นะ เปรี้ยวเค็มไปยังไม่ผ่านนะครับ ลองมาดูต้มยำ ต้มยำไก่บ้าน ต้มยำมันเย็นไปหน่อยนะคันในน้ำร้อนๆนะ อร่อยเลยหม้อไฟนี่อร่อยเลยครับโอเคครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ